สวัสดีครับก็อยู่กับผมนะครับ zio GAMER วันนี้ผมจะมาดูโจโจ้ท่านสัตวนะครับผมเพราะว่าโจทาโร่ปะทะ Dio นะครับผมกำลังเล่นไพ่โดนไพ่ใส่โจสตาร์นะครับผมถ้าไม่ว่าอะไรก็ไปดูกันได้นะครับผม โหโจทาโร่ ต่อไปแล้ว Dio โหกำลังมุ่งหน้าในนั้นเหรอไม่คิดจะหยุด Dio คนนี้ในนั้นเหรอ แต่ว่าโจสเตฟอ่ะนายที่คนโน่หลบที่มันได้หรอกแต่ว่าในเชือกไฟถือที่ว่าเป็นการ์ดที่สี่หลบหน้าแต่ที่แน่หรอกแต่คิดแต่ความในจำชอบที่สุดหรือเนาะ ถึงเวลาที่ไม่ทันหากผมไม่ได้จะสิเริ่มเกมดีกว่าโฮโฮ มันมาเริ่มกัดตัดสิทธิ์รำคาญสักเป็นฝันดีกว่า เริ่มอันนี้ ไม่แล้วไม่แล้ว เลือกการ์ดที่2และที่4ลบ ผู้เล่นก็คือที่การผมโลภแต่ว่าที่สำคัญที่การจะเริ่มเกมสลายตาย แต่ที่สำคัญผู้ภูเขาจะเป็นของภูเขาแน่นอนเล่นการเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นแต่นายที่เกิดอะไรขึ้นของนายล่ะแต่คิดจะไปเสียใจทำไมกันเล่า นายพูดถูกไปเป็นสุขปฏิฆาตแต่ว่าถ้ามึงไม่ยอมเพิ่มจะไม่ยอมเด็ดขาด เชอะแต่ว่าดูถูกกว่าแล้ว เริ่มกันดีกว่า The World เดี๋ยวเวลาไพ่ เลิก4บ๊อบ5บ๊อบ2บ๊อบ ไม่จริง โถย Dio 1ใบ ปกติแล้วแต่ว่าผู้นี้ของผู้ของ Dio แกตายโอ้เราเร็ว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 โอ้ล่า นี่แน่โกม เสียโกงก็มันไม่เกิดขึ้นนะผม โอ้ยครับ ถ้าใครชอบของโจโจ้ท่านสัตวะในซีรีส์นะครับก็ไปดูกันได้นะผมถ้าใครชอบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ